นี่ผมจะมา รีวิวไมล์คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นไมล์จักรยาน ที่สามารถ วัดรอบขาได้ วัดความเร็วได้ วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ สองรุ่นครับ คือรุ่นที่มีวัดรอบขากับวัดความเร็ว แล้วก็ รุ่นที่เพิ่มเข้ามาคือ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เอามาแกะกันดูนะครับ แกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี คู่มือการติดตั้งนะครับ บอกอย่างละเอียดเลยครับว่า ติดตั้งยังไงบ้าง เซตยังไง กดยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็จะมีขนาดล้อ แล้วก็ โซน โซนของหัวใจนะครับ ที่เราจะ ตั้งค่ากัน ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือการเซต ตัวนี้ก็จะมี คู่มือการติดตั้งอีกใบหนึ่งก็คือ วิธีการติดตั้ง เซ็นเซอร์วัดรอบขากับเซ็นเซอร์วัดความเร็ว แล้วก็วิธีติดตั้งจอไมล์ครับ วิธีใช้ ตัววัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็จะมีฐานให้มี ยางรองฐานนะครับ มี cable tie ให้นะครับ ตัวฐานก็ใส่แน่นหนาดีมีตัวล็อกครับ กดปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไป ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็ผมจะสาธิตให้ดูว่าใช้กันยังไงนะครับ ก็จะใช้รัดหน้าอกเลยนะครับ รัดข้างในเสื้อนะครับ รัดข้างนอกเสื้อไม่ได้ครับ อ่านค่าไม่ได้ครับ ตัวนี้ปรับปรับได้ครับ อกใครเล็กอกใครใหญ่ก็ปรับกันไป ก็ต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ใส่แบตเตอรี่โดยใช้เหรียญ ไขออกนะครับ ตัวนี้ผมจะลองใส่แบตเตอรี่ไปเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็มีขายทั่วไปครับ ตามร้านค้าทั่วไป ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไประวังโอลิงมันหายด้วยนะครับ โอลิงตัวนี้จะกันกันน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ผมใส่ลุยฝนแล้วทดสอบแล้วผ่านนะครับ ลุยฝน ผ่านไปหนึ่งทริป ยังไม่เสียนะครับ ยังใช้ได้ปกติ วัดได้ ตัวนี้ก็จะเป็น วัดความเร็วกับวัดรอบขานะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะอ่านค่าที่บันไดของเรา ตัวนี้ก็จะ อ่านเซ็นเซอร์ที่ ที่รถของเรานะครับ เหมือนกับไมล์ทั่วๆไป ครับ ก็จะใส่แบตเตอรี่เข้าไป แบตเตอรี่นี่ ชุดนี้จะใช้อยู่สามก้อนนะครับ จะใช้อยู่สามก้อนใช้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ให้มันตรงๆนะครับ กดกดแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ กดแล้วก็ใช้เหรียญหมุนไปนิดนึงครับประมาณ หนึ่งส่วนสี่รอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ติดที่ บันไดของเรานะครับตัวนี้ติดที่ซี่ซี่ซี่ล้อรถข้างหลังครับซี่ล้อ ตัวนี้วิธีการอ่านมันก็จะประมาณนี้ครับ หมุนไปมันก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ความเร็วก็จะประมาณนี้ครับก็วัดรอบกันไป ตัวนี้อีกตัวนะครับก็จะเป็น จอมอนิเตอร์ของเรานะครับที่ จะบอกค่าต่างๆของเรา ก็ใส่แบตเตอรี่รุ่นเดียวกันหมดเลยครับก็จะมี O-ring ทั้ง ทั้งสามตัวนะครับมี O-ring ระวัง O-ring หายนะครับน้ำเข้า ถ้ามี O-ring ก็น้ำไม่เข้านะครับผมลุยฝนมาแล้ว ผ่านนะครับฝนตกตลอดทางเลยเปียกชุ่มไปหมด ก็ยังใช้ได้ก็ยังอ่านค่าได้ปกติ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ครับสามคันตัวนี้ก็ตั้งค่าครับ ซี หนึ่ง เปิดดูเมนแมนนวลเลยครับวิธีตั้งค่า อ่ามันจะมีปุ่มกดซ้ายกดขวาครับดูขนาดล้อครับขนาดล้อแล้วก็มีรหัสบอก แล้วก็ตั้งรหัสตัวนี้ผมจะตั้งรหัสที่ ล้อขนาดเจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี นะครับ ก็จะเป็น ตั้งไว้ที่ สองหนึ่งศูนย์ห้านะครับเราก็ตั้งไปเลยครับสองหนึ่งศูนย์ห้า อ่าศูนย์ห้าครับสองหนึ่งศูนย์ห้าโอเค ซี หนึ่ง โอเค ซี หนึ่ง นี่น่าจะย่อมาจากไซเคิลหนึ่งครับก็ล้อหนึ่งกับล้อที่สองก็ตั้งเหมือนกันครับ เพราะว่า ล้อหน้าล้อหลังของเราขนาดเท่ากันก็คือ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี ครับ ก็ตั้งไปสองหนึ่งศูนย์ห้าเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองล้อ ก็กดโอเคไปตัวนี้ตั้งเป็นกิโลเมตรนะครับมีให้เลือกกับไมล์กับกิโลเมตร บ้านเราใช้กิโลเมตรแล้วก็ตั้งเซตที่กิโลเมตรเลยครับ ตัวนี้เซตอายุครับเซตอายุก็ ตั้งเข้าไปสมมติว่า ผมอายุสามสิบแล้วกันครับโอเคสามสิบเข้าไป อันนี้เซต เซตกิโลกรัมกับปอนด์ครับน้ำหนักเราครับน้ำหนักของตัวผู้ขับขี่ครับ ผมก็จะเซตไปที่น้ำหนักของผมเป็นกิโลครับหน่วยเป็นกิโล ก็ประมาณหกสิบห้าแล้วกันครับ ตัวนี้มาดู โซน โซนหัวใจของเรานะครับ เราจะเล่นโซนไหนดูอายุเราครับ ตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่ ตั้งอายุสามสิบนะครับโซนสามเลยนะกันครับผม โซนสาม ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ไฮนี่คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โซนหัวใจครับโลก็คือ ตั้งไปตาม คู่มือเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับโซนตัวนี้ก็เซต เวลาครับมีให้ตั้งสิบสองชั่วโมงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับตั้งให้แสดงเวลาแบบไหน ผมจะตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้เวลา ประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ยังเช้าอยู่นะครับ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีโอเค โอเคเราก็กดปุ่มซ้ายนะครับตัวนี้ service นะครับ service เรา service ตั้ง service ที่หกร้อยกิโลเมตรนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วครับทีนี้ตั้งเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะลองครับ ไมล์ทุกตัวผมจะ คิว ซี ผ่านของผมก่อนนะครับ คิว ซี ของผมก็คือจะลองแบบนี้นะครับทุกตัวที่จะส่งไปให้ท่าน นี่ครับจะลองทุกตัวนี่ครับไมล์ขึ้นแล้วครับ กิโลเมตรขึ้นแล้วครับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งแล้วครับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าต่อไปทดลองรอบขาครับรอบขา เอาละครับรอบขาขึ้นแล้วบรรทัดที่หนึ่งนะครับอ่าขึ้นแล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดต่อนาทีหนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อนาที อ่าแต่ความจริงคงไม่ถึงขนาดนี้ครับประมาณหนึ่งร้อยก็หืดขึ้นคอแล้วครับรอบขา สูงสุดก็ผมก็วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบนะครับรอบขาผม ไม่เยอะมาก กำลังดี อ่า ต่อไปตั้งอ่า heart rate ครับ วัดดูลองวัดดูนะครับ heart rate กดปุ่มไปที่ heart rate นะครับบรรทัดที่สาม นี่ครับ ผมใส่แล้วครับต้องใส่ข้างในเสื้อนะครับ ให้แนบเนื้อนะครับตอนนี้หัวใจผมผมเต้นอยู่ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าครับ แต่ถ้าปั่นจักรยานจริงๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ เสร็จแล้วครับ รีวิวของผมตอนนี้หัวใจเต้นอยู่เจ็ดสิบแปดโอเคขอบคุณครับ